นายกเทศมนตรีขอนำเสนอปืนเอเลี่ยน ถึงมันจะไม่มีจริงก็เหอะ แต่ไงมันก็ดูเหมือนปืนเอเลี่ยน โอเค เอาเราวันนี้เราให้มาดูไม่ให้มาเอานะครับ วันที่แล้วเราก็โดนปล้นไปแล้วเนี่ยนั่นน่ะ เฮ้ย อยากได้ เดี๋ยวไปขโมยเลย นายคิดแล้วว่าเฮนรี่ นายจะไปขโมยอ่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันจะขโมยเพราะฉันน่ะต้องการเงิน เฮ้เฮ้ฉันใช้นินจา พลังนินจาวาร์ปมาที่นี่ โอเคไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ไปขโมยเลย เอ้ยเดี๋ยว อุปกรณ์ล่ะ งั้นใช้อันนี้ก่อนแล้วกัน ได้แล้ว แต่มีคนมาขโมย โอ้ไม่นะ ฉันต้องรีบหยิบ ปล่อยดิ ไอ้นี่ มือมันปล่อยไม่ได้ดื้อเหรอ คนจะเอาเพชร ไม่ใช่เพชรเด้มันคือปืน ปล่อยเด้ ไอ้ล่มต้ม ปล่อยดิ ต้องสงสัยต้องใช้ นี่แหละเลย แต่แล้วฉันต้องหยิบปืนนั่น ตรงนั้นมาแล้ว เฮ้ย เพชรมันหาย เอ้ยไม่ใช่เพชรเลยปืนเอเลี่ยนมันหายไปไหน เฮ้ยผู้บุกรุก เฮ้ยมันมาแล้ว ลองยิงมันสักหนึ่งนัด เฮ้ยอะไรอ่ะอ้า เฮ้ย เฮ้ยหยุด เฮ้ยหลบ โดนไหม โดนยิงโดนอ่ะ ยิงยิงยิงทุกคนยิงทุกคน เฮ้ย กระจกมันหายไปแล้ว หนีแล้วทีนี้ เงี้ยว